สวัสดีพี่น้องแฟนพันธุ์แท้หางไม้ไผ่หวานทุกทุกท่านนะครับเด้อกับผมเทพวรรณลุบ่งอแล้วอันหอยเชอรี่นั่นเอาเงินผมไป บ่เคยมาหาเอาเงินไปใส่บุเงินมองตองตัวผมเสียไป เออผมบ่นี่งอแล้วพี่ผมได้มือตัวใหม่มาแล้วครับนี่ นี่ลงเฟซลงเฟิร์นผมนี่ผมมัดจำไปแล้วแสนหนึ่งนี่ มือนี่ถือให้โลเงินอย่างเดียว เออศูนย์แล้วเอาเงินไปเต้นกวางเงาอยู่บนหนอ ตายห่าเลย เออ
เอาเจ้าจ้างไปมื้อไหนครับนี่
มวยบัน
บ้านไหนบ้าน
บันขุมเงินวันที่ที่ผ่าสงกรานต์ นี่ละ เป็นยังไงงามบ่ผู้
เอามัดจำไว้บ่ครับนี่
ผู้สาวข่อย ไอ้นางต้อข่อยไหมโอ้ยขอบอกพี่ เอาตามนี่ละพี่น้อง ตอนนางต้ออยู่ทางไหนก่อนครับมาทางไหนก่อนดิ
มาแต่ทางอุบลค่ะอุบลค่ะ
นานคันอุบลนี่คือบอกไฟขึ้นครับอยู่แล้วคือว่าอุบล อ่าปีนี้อย่าลืมไปถือต่อให้โลกกันเด้อ
ถามอายุได้หรอ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบห้าค่ะ
เอ้ย พอดีเลยครับไปเป็นจเพศ ผ่านพี่น้องต่อนี่ต่อสี่ร้อยเก้าสิบครับผมเอาฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ